มาแล้วโว้ย กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mheelamun Chanal ครับวันนี้ครับตู้ใหม่ของเกม Blue Archive ครับเข้ามาแล้วนะฮะสำหรับ เอ่อเป็นถือว่าเป็นการ rerun แล้วกันนะครับสำหรับตู้ของ Blue Archive ในครั้งนี้ถามว่า must have ไหมสมควรมีครับเอาละเราไปดูตู้แรกข้อมูลตู้แรกกันเลยครับ สำหรับข้อมูลตู้แรกนะครับก็คือ ฮารุปีใหม่นะครับอ๋อเป็นต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับสำหรับ แก๊งปีใหม่ของเรานะครับ เอาละเรามาดู status พื้นฐานก่อนครับ status พื้นฐานของน้องฮารุนั้นจะเป็นประเภทเจาะเกราะแล้วเกราะเป็นประเภทเกราะพิเศษนะครับ ต่อไปนะ skill รองนะครับกลยุทธ์ที่สมบูรณ์แบบของท่านประธานนะครับทุกครั้งที่ฝ่ายเรากำจัดศัตรูได้หกเป้าหมายสะสมเกจความชั่วร้ายหนึ่งอันนะครับซับ ซ้อนทับสูตรได้หกอันนะครับ skill ติดตัวครับเพิ่ม เอช พี สูงสุดนะครับ skill พื้นฐานนะครับสร้างความเสียหาย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของค่าโจมตีศัตรูที่เป็นรัศมีทุกๆสามสิบวิและ skill อี เอ็กซ์ นะครับได้รับค่า skill ศูนย์จุดเจ็ด ต่อแต้มนะครับต่อความชั่วที่มีนะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหาย สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตีสู้ถึงเป้าหมายและถ้ามีศัตรูนะครับใกล้เป้าหมายจะทำงานกระทบด้วยนะครับต้องบอกว่าอ่าเป็นตัวที่ ดีอยู่นะฮะดีอยู่ดีอยู่นะครับดีดีดีแต่วันนี้ครับไฮไลท์ของเราครับ ไฮไลท์ของเราจริงๆที่ว่าเรานี้เราจะมาเปิดสุ่มกาชากันเนี่ยนะฮะจะเป็นอีกตัวหนึ่งครับ คือตู้นี้ครับมุสกิมุสกิเจิงปีใหม่นะครับ ต้องบอกว่ามุสกิปีเอ่อปีใหม่นี้ต้องบอกว่าอุ้ยดีครับเป็นการโจมตีประเภทลึกลับและเกราะประเภทเกราะหนักนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวที่อยู่ใน tier A นะครับ tier A เลยนะครับ tier S หรือ tier A เลยนะครับ skill รอง skill รองครับโจมตีด้วย skill อี เอ็กซ์ จะเป็นการปีศาจน้อยต่ออันและเป้าหมายได้ความเสียหายสามครั้งเป็นเวลาห้าสิบหกวินาทีครับและสร้างสร้างสูตรได้หกครั้งนะ skill ติดตัวครับเพิ่มค่าโจมตี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ skill พื้นฐานครับสร้างจากความเสียหาย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตีด้วยศัตรูแนวเส้นตรงทุกๆห้าสิบวินาทีครับและสามารถซ้อนทับ ปีศาจน้อยนะฮะได้สุดหกครั้งครับ skill อี เอ็กซ์ ครับสร้างความเสียหาย สามร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตีกับศัตรูที่เป็นรูปทรงกรวยต้องบอกว่าโอ้เป็นตัวในพื้นที่นะครับแล้วตัวนี้เราจะมาเปิดใน กาชาของน้องอาซึอาซึกิมุสกิในวันนี้ครับจี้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 นะครับ ต้องบอกว่าโอ้ยค่าโจมตีก็อยู่ในใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับเอาล่ะนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเรามาเปิดสุ่มแรกกันเลยครับขอให้เจอแค่สุ่มแรกพอสุ่มแรกพอโลแรกพอมามันสอง มาเลยนักเรียนนักเรียนนักเรียน นักเรียนเอ้ยไม่มาโอเคโอเคถือว่าให้ของขวัญไปปีใหม่นะฮะ โลแรกไม่มาครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เรามีทั้งหมดหนึ่ง
お会いできて嬉しいです、
หมื่นหกพันเพชรนะครับ
先生。
เราจะไม่การันตีครับคลิปนี้เราจะไม่การันตีแน่นอนครับ
先生はどんなライスが好きですか？
เอาละครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรฮะ อ่ะ สุ่มใหม่ครับสุ่มใหม่อ่ะไปอีก หนึ่งพันสองร้อย เพชร ขอความโชคดีจงสิทธิ์อยู่ที่เรา หนึ่งพันสองร้อย เพชรน้องยิ้มหัวม่วงน้องยิ้มหัวม่วงซะน้องยิ้มน้องยิ้มหัวม่วงมาแล้วครับตัวแรกครับไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเอาละครับเราขออนุญาตเซนเซเซนไปก่อนครับเซนละเซนไปหัวใจหัวใจ บุ้มมาใบแรกเลยขอเป็นมุสกิปีใหม่มุสกิมุสกิอ่ะ อ๋อ แต่ก็น่ารักนะได้น้องชุนวัยเด็กครับ
子供
โอ้
扱いしないでください。
หลุดเลทไปครับสำหรับโลนี้ครับ
これでも試練が怖い時。
โอ้โห ผมนึกว่าผมดีใจมากเลยตอนแรกอะว่าจะได้เป็นน้องมุสกิปีใหม่นะ
説明や解説が
กะว่าเฮ้ยสองโลพอสถิติเราไม่เคยเกินสามโลนะครับ
小さいからってなめないで。将来性はものすっごいんだから。
อ่ะเอาโอเคถือว่าได้กับได้น้องชุนวัยเด็กเข้ามาสู่คอลเลกชันครับ แต่ถ้าน้องชุนตอนโตจะดีมากเลยนะ <laughs> เอาล่ะไม่ขันโยท้อครับพันอีกพันสองร้อยเพชรครับขอความโชคดีสุดอยู่ที่ช่องเราไปเลย อืม บางครั้งเราขอมากไปเปล่าวะ <laughs> เหมือนบางครั้งเราขอมากไปอ่ะใช่ไหมเหมือนบางครั้งเราขอมากไป มาหาเซนเซหน่อยไม่ได้เหรอ
説明や解説が必要
ให้เซนเซหมดตัวสิเราต้องรอตู้หน้าอีกนะ
なら私に任せてください。
อยู่กับเพื่อนเยอะๆไม่ดีไม่ดีกว่าเหรอครับ เอาละ เป็นโลที่สี่ครับโลที่สี่ของวันนี้ครับเอาละเรามีหนึ่งหมื่นสองพันเพชรครับจัดไปอย่าให้เสียครับ เอาละมุสกิจงมามุสกิมุสกิมุสกิจังมุสกิจังมุสกิจัง มา หนึ่งพันสองร้อย เพชรขอสวยๆเด็ดๆแบบ เปรี้ยงมาแล้วครับโอ้โห มาซัดหน้าเต็มๆใส่เซนเซไปเลยต้องขอลายเซ็นมุสกิมุสกิไปแล้วครับจังหวะนี้ครับมุสกิออกมาโอ้ยออกโลที่เจ็ดครับ
ごきげんよう。
มาแล้วครับเราลุ้นไปพร้อมกันเลยฮะ
あ、怪我をされた方はいらっしゃいます
โอเค นะครับ
自警団任務の延長ですね。
ลุ้นไปพร้อมกันเลยครับ
怪我をされた方はいらっしゃいます。
มาโอ้โหโอ้โห
本の中の物語の少女を美しくするのは。
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรทองนะฮะ เอาละครับใบนี้เรามาหมุนกันครับเรา มาเลยฮู มาแน่นอนได้มุสกิจังแล้วนะฮะอุ
お待たせ、先生。
้ยความโชคดีของช่องนี้มันคืออะไรวะ
今年もたくさん
โอ้โหสุดจริงกระดิ่งแมวครับเรียบร้อยครับมุสกิจังปีใหม่ครับไม่เปิดเพิ่มเลยนะฮะฮารุเรามีสามารถตัวทดแทนได้นะครับแต่ผมชอบมุสกิจังมากกว่านะคือภาพไลท์
私と遊んでくれるよね。ご主人様と一緒に。ごきげんよ
ทูดี
う。
น้องนี่แบบอืมสุดเจ๋งไปเลยนะครับโอ้โชคดีสุดๆไปแล้ว
えーっと、それで、今から何をすればいいの？
โชคดีสุดๆมากแล้วนะครับ โอ้โห เธอเห็นสีม่วงนั่นไหม โอ้เรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับน้องมุสึกิจังครับ ในของตู้ rerun ปีใหม่ภายในของปีนี้ครับ แม่เรารักเซนเซครับ เดี๋ยวพี่จะไปทาไปเที่ยวแล้วเปิดไลฟ์ทูดีให้น้องเองนะครับ ดูดูไลฟ์ทูดีน้อง อ่าดีต่อใจนะฮะ ดีต่อใจเหลือเกิน โอ้โห ไม่น่าจะเชื่อครับ แค่สี่ roll เท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องครับว่าความฝันมันเป็นความฝันหรือเปล่าครับ โอ้ได้จริงๆด้วย โอ้ยมีความสุขทำไมจะมีความสุขขนาดนี้ นะฮะ โอเค เอาแล้วครับ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บอกต่อเพื่อนต่อแล้วฮะแล้วก็อย่าลืมมีไลฟ์สดทุกวัน เกือบจะทุกวันด้วยนะ ยังไงวันนี้ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน คลิปหน้า ยูฮู